ในสมัยก่อนหมู่บ้านที่อยู่ไกลปืนเที่ยง หรือแม้แต่หมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลความเจริญแม้แต่เจ้าหน้าที่ทางการก็ไม่สามารถเข้าไปถึงได้บางหมู่บ้านแม้แต่วัดหรือว่าโรงเรียนก็ไม่มี ชาวบ้านจะทำบุญประกอบพิธีกรรมต่างๆหรือจะส่งเสียลูกหลานให้ไปร่ำเรียนวิชาหนังสือหนังหา ก็จำเป็นต้องออกไปอีกหมู่บ้านที่อยู่ในละแวกใกล้ๆกัน เรื่องขโมยขโจรก็มีอยู่อย่างชุกชุม ไม่เฉพาะตามชนบทที่อยู่ห่างไกลเท่านั้น แม้แต่หัวเมืองต่างๆที่มีความเจริญและมีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่อย่างมากมาย ก็ยังไม่วายที่จะมีโจรเข้าไปปล้นจี้เป็นประจำและส่วนมากก็จะเป็นฝ่ายของเจ้าหน้าที่เอง ที่ไม่สามารถจะจับตัวโจรพวกนั้นได้เพราะว่าเท่าๆที่รู้กันอยู่ก็คือโจรพวกนั้นจะมีอาวุธที่ทันสมัยมากกว่าจนฝ่ายเจ้าหน้าที่ไม่สามารถที่จะสู้ได้แถมยังต้องเป็นฝ่ายที่สูญเสียเข้าอีกกับชาวบ้านที่อยู่ห่างไกลและกันดารตามชนบทนั้นยากยิ่งนักที่คิดจะต่อสู้กับพวกมันทำได้แค่เพียงไม่ขัดขืนให้มันฆ่าตายก็เท่านั้นแล้วก็ปล่อยให้มันกวาดเอาทรัพย์สินเงินทองวัวควายเอาไปไม่ต่างกันกับหมู่บ้านที่จะกล่าวถึงดังต่อไปนี้ แม้ว่าในหมู่บ้านแห่งนี้จะมีวัดอยู่แต่ก็เป็นเพียงแค่วัดเล็กๆเท่านั้นที่ชาวบ้านช่วยกันทำนุบำรุงบูรณะขึ้นมาใหม่จากสภาพวัดเก่ารกร้างที่ปล่อยทิ้งมานานก่อนที่จะมีหมู่บ้านแห่งนี้เกิดขึ้นมาซะอีกแต่ที่หมู่บ้านนั่นกลับไม่มีโรงเรียนอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงสมัยนั้นในหมู่บ้านยังมีบ้านเรือนของผู้คนไม่มากมายนัก เด็กเล็กลูกหลานมีไม่เพียงพอที่จะส่งงบประมาณลงไปสร้างให้ได้ และนี่ก็อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งเมื่อมีบ้านเรือนของผู้คนอยู่น้อยนิด ก็ทำให้ถูกโจรนั้นเข้ามาปล้นเอาวัวควายไป เพราะแม้ว่าจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆแต่ชาวบ้านส่วนใหญ่จะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเอาไว้ขายด้วย นอกเหนือจากการทำไร่ทำนาชาวบ้านก็เลยมีทั้งทรัพย์สินและวัวควายอยู่อย่างมากมาย ที่มีวัดขึ้นมาก็เพราะว่าชาวบ้านนั้นช่วยกัน ด้วยทรัพย์สินเงินทองที่หามาได้ ร่วมกันสร้างโน่นสร้างนี่หรือแม้แต่บูรณะกันขึ้นมาใหม่จากเล็กบ้างใหญ่บ้างจนสามารถจะปฏิบัติพิธีกรรมทางสงฆ์ได้หรือให้พระอยู่จำวัดที่วัดแห่งนั้นได้แต่ว่าในวัดก็มีเพียงแค่หลวงตาชราภาพจำวัดอยู่เพียงแค่รูปเดียวเท่านั้น ที่ก่อนหน้านั้นเกือบสิบปีมาแล้วท่านได้ธุดงค์ผ่านเข้ามาที่หมู่บ้านปรากฏและบำเพ็ญภาวนาอยู่ที่วัดร้างนั่นต่อมาชาวบ้านก็เลยช่วยกันนิมนต์ให้ท่านอยู่สั่งสอนชาวบ้าน ท่านก็เลยจำยอมอยู่ที่วัดนั้นเรื่อยมา นานๆครั้งถึงจะมีพระธุดงค์แวะเวียนเข้ามาศึกษาปฏิบัติธรรมหรือมีสามเณรมาบรรพชาอยู่บ้างแต่ไม่นานเณรน้อยพวกนั้นก็สึกออกไปหมด ส่วนพระที่ผ่านเข้ามาก็จากไปในที่สุดหลังจากที่เกิดเหตุการณ์มีโจรเข้ามาปล้นเอาทรัพย์สินวัวควายของชาวบ้านบ่อยๆมากเข้า ชาวบ้านที่พอมีทรัพย์สินกันอยู่บ้างแล้วจึงพอจะซื้อหาอาวุธปืนมาป้องกันตัวเองและทรัพย์สินของตนเองได้บ้าง ต่อมาเมื่อมีเหตุการณ์ที่มีโจรเข้ามาปล้นก็เลยมีการป้องกันตัวและยิงโจรพวกนั้นที่เข้ามาปล้นจนหนีกระเจิงไปหลายครั้ง บ่อยๆเข้าเมื่อเจอเหตุการณ์แบบนั้นเข้าครั้งหนึ่งที่พวกมันถูกชาวบ้านไล่ยิง จนหนีกระเจิงเข้าไปในวัดพวกมันก็เกิดความคิดชั่วๆขึ้นมา คิดว่าจะปล้นวัดแห่งนั้นเสียเพราะเห็นว่าเคยเป็นวัดเก่าแก่โบราณมาก่อนซึ่งน่าจะมีของโบราณโบราณที่มีค่าติดไม้ติดมือกันไปบ้างจะได้ไม่เสียเที่ยว ก็เลยพากันเข้าไปรื้อค้นข้าวของจนทั่ววัดไม่สนใจแสงเทียนแสงไฟที่ยังสว่างวูบวาบวูบวาบออกมาจากกุฏิของหลวงตาซึ่งพวกมันคิดว่าพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าคงจะไม่สามารถขัดขวางหรือทำอะไรพวกมันได้ เสียงรื้อค้นข้าวของดังโครมครามไปทั่วศาลาดังไปจนถึงกุฏิของหลวงตาเข้า ท่านก็เลยคลายออกจากอารมณ์สมาธิที่ปฏิบัติอยู่ ลุกขึ้นเปิดประตูเดินออกมานอกกุฏิ ก็มองเห็นคบไฟวูบวาบวูบวาบอยู่ที่ศาลา มีผู้คนห้าหกคนกำลังรื้อค้นข้าวของอยู่ บางคนที่หันมาเห็นหลวงตาก็ทำท่าทางไม่ได้สนใจอะไร ยังคงปฏิบัติภารกิจบาปกรรมของตนเองอย่างไม่ลดละ จนหลวงตาเดินเข้ามาถึงศาลาจึงได้รู้ว่าคนพวกนั้นไม่ใช่ชาวบ้าน ในมือนั้นก็ยังถือปืนกันทุกคน และเสียงปืนที่ดังมาเมื่อก่อนหน้านี้ ก็คงจะถูกชาวบ้านไล่ยิงออกมา ซึ่งคนพวกนี้ก็คงน่าจะเป็นโจรที่เข้ามาปล้นชาวบ้านนั่นเอง ท่านก็เลยเอ่ยปากขอบิณฑบาตเพราะรู้สึกเสียดายข้าวของที่ชาวบ้านช่วยกันบริจาคที่เกิดความเสียหายจากการรื้อค้นของพวกมันจนกระจัดกระจายแตกหักไปทั่วแต่หลังจากที่ท่านเอ่ยปากออกไปแล้วก็มีอยู่คนหนึ่งก็พูดสวนออกมาว่า งั้นก็เอาไป พร้อมกับยกปืนหันปลายกระบอกปืนมาทางหลวงตาแล้วก็สับไกปืนทันทีอย่างไม่ลังเลด้วยอารมณ์ที่แค้นเคืองจากการที่ถูกชาวบ้านไล่ยิงมา ปัง เสียงปืนระเบิดขึ้นดังสนั่น กระสุนพุ่งเข้าไปที่ร่างของหลวงตาที่ชราภาพ จนท่านหงายหลังล้มทั้งยืน พวกมันก็พากันรื้อค้นข้าวของมีค่ากันต่อไม่มีใครหันไปมองหรือว่าสนใจอีก เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผ่านไปไม่นานหลังจากที่มันรื้อค้นข้าวของจนทั่วศาลาแล้ว ก็เลยเข้าไปถึงกุฏิของหลวงตาที่พวกมันก็เข้าไปรื้อค้นข้าวของจนกระจัดกระจายกลาดเกลื่อนไปทั่วเช่นเดียวกันแต่ไม่พบของมีค่าอะไรความโลภบาปหนาบดบังจนพวกมันลืมสังเกตว่าร่างของหลวงตาที่ถูกกระสุนปืนไปเมื่อครู่ไม่รู้ว่าท่านหายไปไหนแล้ว พวกมันได้พระพุทธรูปเก่าแก่ที่ค้นได้บนศาลาที่ชาวบ้านขุดค้นได้ตอนที่ยังเป็นวัดร้างอยู่ติดมือออกไปเพียงแค่สององค์เท่านั้น ภายในวัดก็ไม่ได้มีของมีค่าอยู่แล้ว พวกมันก็เลยรีบพากันออกไปก่อนที่จะมีชาวบ้านตามเสียงปืนที่ดังเมื่อครู่มา แต่ว่ายังไม่ทันจะพ้นออกไปจากเขตวัด พวกมันก็ต้องพากันชะงักอีกทั้งตกใจและตกตะลึงไปพร้อมกัน กับร่างของหลวงตาที่ยืนจังก้า ขวางทางอยู่และหลวงตาที่พวกมันเห็นทุกคนว่าถูกกระสุนปืนเข้าไปจนหงายหลังพึงแต่เหมือนกับว่ากระสุนปืนจะไม่สามารถระคายผิวหนังอะไรของท่านได้ท่านเอ่ยปากขึ้นมาอีกครั้งขอบิณฑบาตพระพุทธรูปเก่าแก่สององค์นั่น แต่คำตอบกลับเป็นเสียงปืนที่ดังระเบิดขึ้นอีกครั้ง กระสุนพุ่งเข้าไปที่ร่างของหลวงตาจนท่านหงายหลังพึงแล้วก็กระเด็นออกไปด้วยร่างที่ผอมบางอยู่แล้วก่อนที่จะลุกพรวดขึ้นมายืนจังก้าแต่ว่าร่างของท่านที่ลุกพรวดขึ้นมาอย่างรวดเร็วนั่นสร้างความตกใจให้กับโจรพวกนั้นเป็นอย่างมาก เพราะว่าร่างของท่านได้กลายเป็นเสือลายพาดกรหรือว่าเสือสมิงไปแล้ว จนบางคนถึงกับเข่าอ่อนทรุดหวบนั่งลงอยู่ตรงนั้น ที่เหลือก็ยืนแข้งขาอ่อนเปี้ยจนก้าวขากันไม่ออก ทั้งยืนทั้งนั่งเหงื่อกรานแตกพักไปไหนกันไม่ได้ จนร่างของเสือสมิงของหลวงตา ท่านเดินเยื้องย่างเข้ามาใกล้แต่ว่าไม่มีทีท่าว่าอยากจะทำร้ายโจรพวกนั้นมากนัก ท่านคงจะทำเพียงแค่จะสั่งสอน ให้พวกมันได้รู้สึกเกรงกลัวและรู้จักเข็ดหลาบบ้างก็เท่านั้นเสียงชาวบ้านกู่ร้องดังออกมาจากในหมู่บ้าน ร่างของหลวงตาก็กลับกลายมาเป็นหลวงตารูปเดิมอีกครั้ง ไอ้โจรพวกนั้นพอตั้งสติได้คนที่ยืนอยู่ ก็นั่งทรุดหวบลงกับพื้นก่อนที่จะพากันตั้งสติกราบหลวงตาแล้วก็รีบลุกพรวดพราดวิ่งหนีไปโดยทิ้งพระพุทธรูปเก่าแก่เอาไว้ตรงหน้าท่านคว้าได้ปืนของใครของมันก็จ้ำอ้าวออกจากวัดไปทันทีก่อนที่ชาวบ้านจะเข้ามาถึง เมื่อชาวบ้านเห็นว่าหลวงตาท่านปลอดภัยและไม่มีข้าวของมีค่าอะไรเสียหายนอกไปจากข้าวของเล็กๆน้อยๆที่เสียหายพวกนั้นที่สามารถหาเอาใหม่ได้ก็เลยไม่ได้ติดใจอะไรอีก หลังจากนั้นในพื้นที่ของหมู่บ้านและหมู่บ้านใกล้ๆกันก็ไม่เคยเกิดเรื่องว่ามีโจรเข้ามาปล้นเอาทรัพย์สินวัวควายของชาวบ้านอีก ก็เริ่มอยู่กันอย่างสงบสุขเรื่อยมา หลังจากที่โจรพวกนั้น พากันกลับใจหันไปประกอบสัมมาอาชีพอื่นพอมีทรัพย์สินเงินทองมากขึ้นก็พากันมาช่วยพัฒนาวัด และแวะเวียนไปมาอยู่ที่วัดกันเป็นประจำไม่เคยขาดด้วยทั้งหมดนั้นศรัทธาในตัวของหลวงตาที่แม้เวลาต่อๆมาหลวงตาท่านจะละสังขารไปแล้วก็ตาม